นาทีนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงกับ CAMP รุ่น ACE นะครับผม เรียกว่ากระแสนี่ Talk of the Town มากนะฮะ ในโลกโซเชียลนี่คือถล่มทลายเลย กระแสตอบรับดีมากๆ เพราะอะไร อย่างแรกเลยของบอกขอเรื่องของราคาก่อนราคาตัวนี้เขาเรียกว่า ฉีกกฎทุกปัตตภีนะครับผมกับจักรยานตัวนี้ เพราะราคาตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ กับตัว groupset หนึ่งศูนย์ห้า ที่เป็นดิสเบรกนะครับเรียกได้ว่าคุณลูกค้าที่กำตังไว้อยากได้รถคุณภาพคุ้มๆ สเปคแน่นๆ ตัวนี้นี่ไม่พลาดเลยนะครับ กับตัว ACE จาก CAMP นะครับผม อันดับแรกผมประทับใจเรื่องมากก็คือเรื่องของตัวสีนะฮะตัวสีที่เขาทำออกมาตัวนี้มีชื่อสีเรียกยากนิดนึงนะครับ ชื่อว่า Across the Universe นะครับผมเรียกว่าข้ามทางช้างเผือกจักรวาลกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวสีมีความพิเศษมากๆนะครับ ตัวนี้เรื่องของการหักเหของแสงที่เป็นกลุ่มรถตระกูล high-end ตัวนี้จะเห็นกันเยอะมากเลย แล้วก็เป็นสีที่เราทำออกมาได้ มีความสวยความเงาเรียกว่าไร้ที่ติจริงครับ กับเจ้าตัว ACE CAMP ตรงนี้นะฮะต่อมาเรื่องของชุดเกียร์อ่ะก่อนไปชุดเกียร์มาเรื่องของตัวแฮนด์กันก่อน ตัวแฮนด์ตัวนี้อย่างที่เห็นนะครับ ความเรียบเนียนเกลี้ยงเกลาของเขาเรื่องของตัวแฮนด์ที่เป็น integrate สมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับ ตัวแฮนด์ integrate CARBON ครับ เก็บงานซ่อนสายได้เรียบเนียนเลยสวยงามไปตัวนี้ ต่อมาเรื่องของตัวชุดเกียร์ที่เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระแสที่ออกแบบเท้าอยู่ตอนนี้ ชุดเกียร์ที่เป็น หนึ่งศูนย์ห้า ดิสเบรกแบบ groupset นะครับผม อย่างแรกตัว shifter นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว shifter ของ หนึ่งศูนย์ห้า นะฮะ ก็จะเป็นรหัส อาร์ เจ็ดศูนย์สองศูนย์ นะครับ ต่อมาตัวสับจาน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งศูนย์ห้า เหมือนกันนะครับ จานหน้าก็จะเป็นตัว หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ เจ็ดพัน ขาจานอยู่ที่ความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิล ตัวตีนผีนะครับ ตัวผีตัวนี้ก็จะเป็นตัว อาร์ เจ็ดพัน เหมือนกันนะครับผมเป็น หนึ่งศูนย์ห้า ตัวเฟืองที่เขาติดตั้งมานี่ก็ใช่นะครับ ตัวเฟืองตัวนี้ก็จะเป็นตัวเฟืองของตัว Shimano นะครับ จะเป็นตัว อาร์ เจ็ดพัน นะครับผม ตัวชุดเป็นตัวเฟือง หนึ่งศูนย์ห้า เลย พร้อมกับตัวใบที่ที่ติดตั้งมาคือขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ดทับสามสิบ ฟันนะครับ โอ้ groupset เลยนะ ยังไม่หมดนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวดิสเบรกตัวนี้จะเป็นตัวเบรกดิสเบรก groupset ของตัว Shimano ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้ตัวดิสเบรกที่เป็น Shimano หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ เจ็ดศูนย์สองศูนย์ นะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาให้สวยงามได้ว่าเป็นสเปคครบจบไม่ต้องอัปเกรดเพิ่มแล้วนะครับผม ได้เป็น groupset ของ Shimano แบบนี้เลย กับราคาที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ คุ้มขนาดนี้นี่ว่าหายากจริงๆนะฮะ ต่อมาเรื่องของแบรนด์ CAMP กันบ้าง ขอพูดถึงประวัตินิดนึง ตัว CAMP ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ระดับอินเตอร์นะครับ เพราะว่าแบรนด์ตัวนี้ส่งขายอยู่ที่ ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะครับ แม้จะเป็นรัสเซีย อเมริกาครับ และกลุ่มเอเชียแปซิฟิก มีทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย และก็อินโดด้วยนะครับ เรียกได้ว่าจัดจ้านจริงครับ กับเขาเรียกว่าคุณสมบัติของเขาถือว่าจัดเต็มมาเลย ตัว เฟรมเป็น CARBON นะครับผม หลักอาน CARBON นะฮะ ตะเกียบก็เป็นตัว CARBON ด้วย พูดถึงขนาดวงล้อบ้างนะครับ วงล้อก็จะเป็นตัวแบริ่งอยู่แล้วครับ ตัวนี้พร้อมกับตัวขอบที่จะเป็นขอบอลูมิเนียมอยู่สีขอบสูงอยู่ที่ สี่สิบ มิลนะครับ ส่วนตัวยาง ตัวยางที่เขาติดตั้งมาก็จะเป็นยางขอบแก้วนะครับ เป็นตัว Innova นะฮะขนาด เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า ซี นะครับผม ตัวไซส์ก็จะมีทั้งหมด สาม ไซส์นะครับ ก็จะมี สี่สิบหก สี่สิบเก้า แล้วก็ไซส์ ห้าสิบสอง นะครับ ตัวสีก็จะมีทั้งหมด สี่ สีนะครับ ก็จะมีสีนี้ แล้วก็จะมีสี Shadow Red นะครับ จะเป็นสีออกกึ่งเทาดำ เทาดำ แล้วก็มีขีดแดงนะครับผม แล้วก็จะมี White Dope นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีที่ถ้าใครดูของพี่ปาล์มรีวิวไปแล้ว ตัวนี้สีสวยมากนะครับ จะเป็นออกแนว silver ออกสีเหลือบๆสวยเลยตัวนี้ สีสุดท้ายก็คือสีดำ Midnight นะครับ ตัวนี้จะเป็นดำแบบว่าเข้มขรึมเลยนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่บวกลบ แปดจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้นเองนะฮะ ทำออกมาได้เบามากๆนะครับ กับรถ complete แล้วก็ราคาคุ้มๆแบบนี้ หากใครสนใจตัว CAMP นะครับผม สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ CAMP ได้ทั่วประเทศนะครับ แบรนด์ดี รถดี และก็เป็นกระแสเรียกว่าลูกเพจฮือฮากันมาก คุ้มขนาดนี้รีบตัดสินใจนะครับ ตัวนี้ของมีจำนวนจำกัดนะครับผม ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ ไปที่ CAMP ได้เลยครับผม คุ้มจริงๆครับตัวนี้